บทสวดบูชา พระประจำวันเกิด วันจันทร์ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง กันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตัง อะวะมังคะรัญจะโย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปัคคะโห ทุสสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ